เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่กันนะคะว่ามีใครติดต่อแนะนำช่องทางมา ให้มาดูที่ร้านเรากันนะคะ
ค่ะก็คือทางนี้ก็คือมีเพื่อนใน บริษัทแนะนำมาด้วยแล้วก็ติดตามเพจนี้ด้วยอะค่ะก็
ติดตามมานานไหมคะพี่กว่าจะตัดสินใจซื้อคันนี้
โอ้ ได้ประมาณ2 ปี
2 ปีแล้วเนาะ
ค่ะเพราะว่าพี่คนที่ออกก็มาปีนี้ก็คือปีที่3แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือแบบว่าพี่เขาแนะนำมาก็คือว่าร้านนี้ก็คือโอเค แล้วก็เราก็ติดตามทางเพจด้วยแล้วก็ว่ามีรถคันไหนที่แบบว่าโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในการจัดไฟแนนซ์นี่ยุ่งยากไหมคะพี่
โอ้ไม่ยากเลยค่ะคือ
ก็คือวันเดียวอนุมัติเลยเนาะ
ใช่ค่ะคือรู้ว่านี่ก็คือ สนใจคันนี้ก็คือทำเรื่องเดินเอกสารก็คือแค่
1 วันเนาะพี่เนาะ
1 วันเองค่ะอันนี้ก็คือสะดวกสบายง่ายมากเลยค่ะถ้าใคร
ถูกใจไหมคะพี่คันนี้
ก็ถูกใจอยู่ค่ะโอเคค่ะ
ถูกใจนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะแล้ว